โอเคครับกลับสวัสดีทุกคนด้วยนะอยู่กับผมอเคมเก๋กับพี่กวันเก๋เอนเกรซี่กันอีกแล้วนะครับผมโอเคครับวันนี้เราอยู่กันในโปรเจกต์บอยของฟาร์มหันสารกันอีกแล้ว นะครับผมซึ่งวันนี้พี่พีจะต้องสร้างเสียงปลูกสร้างใหม่อีกแล้วนะครับต้องเป็นหน้าที่พี่พีที่จะต้องเสียตังค์ซื้อกันอีกแล้วเลยครับผมไม่เหนื่อกับโคเทแวนี้นะครับเอาตังค์ไปสุ่มลักกี้โบกหมดนะครับผมแม่ก็เธอรวยสุดอ้าเธอก็ต้องซื้อแล้วกบอกไม่มีตองไม่มีตังค์อ่ะหลัก็ตังค์ไปทำยังงี้บมดใหญ่อ้วนก็คำว่าไม่มีตังค์อ่ะก็เขาชอบเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคอ่ะเดี๋ยววันนี้ได้และบอว่าสองสามกล่องไม่ต้องเลยไม่ได้อะไร และได้แต่ของไรไประโยชน์นต่ตอนนั้นได้แต่ของอแบบออมันก็ได้เพชรอยู่นะเขายังไม่ได้ไปเอาเพชรเลอยอ่าเพชรที่ได้โอ้อ <ะ S 2> ช่ามันเธอนะไปซื้อดิเธอเตรียมไม้เตรียมอะไรมาเรียบร้อยยอย่าง เขาตัดไว้ให้อยู่กล่องในบ้านในบ้านในบ้านอยู่ในบ้านกล่องในบ้านสุดอโอ้พี่โป่งดันนั้นหน่องนะพี่พร้อมเสียงเงินและะ้วช่ตอนนี้เวลาเที่ยงสี่สามวันนี้ครับคุณไม้ r ร s ชกับชาวฮอกก็คืออันแรกเป็นโบดน,นะครับทุกคนซึ่งแน่นอนว,ว่าเราต้องซื้ออันที่ราคาถูกกว่านะครับเพราะว่าถ้าเราซื้อสามหมื่นสองเนี่ยเราจะเหลือต่อแค่ห้าพันนะครับเราจะกลายเป็นยาจกทันทีเลยเราจะซื้ออันบนนะครับเยบร้อยหน้าตาเป็นยังไงเงิ้นหรอ ได้มันเหมือนประภาคารเมื่อกบวชแทะมันใหญ่ปะไม่ใหญ่มากเหมือนมีระฆังข้างบนเลยอะบวชพระไปขอระฆังกองเก่งกองเอ้เราควรจะตั้งไว้ตรงไหนดีมันก็บางดิไม่ได้ไม่สวยทำเดไม่ดี่วงจุ้ยไม่ได้นี่นี่นี่ตรงนี้ได้นี่นี่เลยไกลเก้นโนบวอยู่ไกลแทะอยู่ไหนนี่บวชเขาก็ต้องอยู่ปีกวิเวกสิ ตรงนี้เหรอได้ได้ได้ก็เอาเลยค่ะตรงนี้เลยเฮ้ยทำไมมันลอยอ๋อมันลอยตรงนี้มันไม่มีพื้นนี่โอ้โหไม่สวยแล้วมาวางอยู่ข้างหลังไอ้ร้านอะไรก็ไม่รู้อ่ะนี่แหละตดย้ยดมันต้อ,อยู่อะไรที่แบบว่าเด่นเด่นดีเขาว่ากลางหมู่บ้านอย่างได้เลยกลางหมู่บ้านได้ไงมีที่เลรอตรงนี้ตรงเนี้ตรงนี้นมไมมพูดอ๋อ ไม่เป็นไรข้างหลังเราไม่ได้ดูเราดูแค่ข้างหน้าโนียเขาบมันบางร้านเขาเห็นแล้วมันบางหน้าหลาดเขานี่โบสถ์ต้นไม่เห็นใครจะไปเห็นกับเธอหนะเอาเิอทางจริงเธออยากมีโบสถ์อยู่ข้างบ้านหรอแบบมีที่หลุมฝังศพเนี่ยที่อยากไปเหรอเออเทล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 ช้นพูดไน้หนูบอกว่าตรงนู้นเลยนู้นไกลไปอย่ามาดูไม่เหลือบูมบ้านวายนี่แหละไม่สนใจเลยไม้มาวางเออนั่นแหละเยี่ยมพี่ไม่ต้องปรึกษามันหรอกไอ้อ้วนคนเนี้ย อ้อยตีเขาไปเขากําลังกินอาหารเธอแหละตีเขาหมาจะวิ่งไล่กัดเขาอรอหมาจะวิ่งมากัดเขาหรอไอเลยฝนไปกัดแล้ตกไปต้งรถน้เราทํางานได้อยู่แล่ว่าทําอะไรเราก็ไม่มีอะไรทําล้งไอ้ทไม่ได้ทํางานอ่ะเนเธอน้องบัวต้องแกะจาไปขัดถูน้องบัวไปเขาจะไปดูน้องไก่แม่น้องไก่ที่ต้องดูอะไรวม่ทราบฮะมาเก็บไข่ไง แม่เราใช้แรงตรงไหนฮะไข่พาน้องขึ้นหัวอย่ามาพูดเป็นไงบ้างอย่าฟักไข่บนหัวแม่น้ำทำไมตัวนี้หดใจไม่ขึ้นวะขัดขัดขัดอ่าหัวใจขึ้นขัดถูขัดถูถูงแค่สามตัวพอเหนื่อยไม่บอกอย่าบอกครับไปกันคับไปกันครับอุ้ยโอุ้ยอเคนเราอยู่ในนี้ไม่ได้ทั้งหมด ไไม่ด้เธอต้องเอามะก้อยน่ะ๋ยวมาติงเธอกคดินเจเอเนี่ยมันพังมั่วมันยิงเธอมันจะหมดฤดูแล้วดูแล้วไม่เอาน้องเอ้ยสวัสดีครับนี่ผมอะนักเคียวอะไรคือนักเคียวใช้เคียวนักเคียวเคียวอะเคียวจิ๋ม วันเตอร์มีจิมที่ไหนแล้วมั่วจริงเลาเราจิมพองดูเด <c oughs> ี๋ยวเฮ้ยอาเธอไปขายเฮ้ยเฮ้ยงั้นวันนี้วันเสาร์เมนูอาหารอาจจะมีเพิ่มหรือไม่ก็มีของที่เกี่ยวกับอาหารขายเพิ่มเขาขาดอะไรนะขเขาขาดเคาน์านเตอร์ป่ะเคาน์เตอร์ก็โหลดเอาในสตรีมสิไม่ใช่ขาดไม่ถึงเคาน์เตอร์ทำอาหารนะ่าขาด <c oughs> ที่ไงอ่ะก็เขากาดจะทำเพิ่มอีกอันนึงอะ่ะ <c oughs> <c oughs> มันก็ต้องซื้อเพิ่มถูกปะใช่นี่ไงสูตรทำอาหารอีกทำเสรทจอาหาี้ซื้อแล้วได้เอาซื้อแล้วซื้อมาอีกแล้วลืมมากเป็รแล้วเขาจะเมนูมันแปลกอ่ะไปแล้วไม่มีอะไรผักขมเนี่ยผักขมไปเนี่ยก็ยังทำไม่ได้ดีเพราะไม่มีผักข้อมเธอรอสิบเอ็ดโมงก็ไปซื้อพืชผักมันปลูกไม่ทันแล้วบ้านี่ยี่สิบสี่แล้วว่ะเดี๋ยวดูกันเดี๋ยวเวลาอีกประมาณสี่หกวันอ่ะเร็วสุดคือมันหวานอ่ะ วันมันหวานเนอะหกวันมันทันพอดีป่ะพอดีเปะอย่างเงี้ยหรอเออไม่รู้ว่าได้เปล่าลองดูก็ได้นะเราจะซื้ออีกห้าอันอ่ะ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดทำนี้เสร็จเราก็ได้ต้องนอนได้เลยนะเพราะว่าไม่มีอะไรทำแล้วใช่โบสเขาสร้างเสร็จหรือยังอ่ะหุ้ยใหญ่มนกเนี่ยจริงๆนะเราว่าถ้าผมถ้าเกมไอ้ถ้ำมดเนี้ยมันทําแบบสามารถมีเอพซมาสร้างบ้านอยู่ได้สามารถมีรูได้หรืออะไรเงี้ยมันจะดูน่าสนุกมากเลยจะเป็นเกมทําวามที่น่าสนุกมาก แล้วก็เล่นได้มากกว่าเดี๋ยวมีเควสนู่นนี่นั่นโอ๊ยโ <c oughs> อ้ยเกือบตายจริงเหรอเ้าเจ็บอะไรขนาดนั้นอ่ะเหลือดวงครึ่งเลยไอ,อยน้องหมาเขาหยอกกันเล่นนะหมาเขาดำจังวะเปียกน้ำเหรอ <c oughs> เอาเข้าบ้านสิเด,นเ,นดนเดี๋ยวน้องเป็นหวัดเดินออกมากกได้ทำไ <ป S 2> มบัน เข้าบ้านเอีมไม่ได้ก็เข้าไม่ได้ตอนแรกมันโกรธไงมันจะมันตัดเราเว้ยเพราะเราตีเธอตี่จะมาฝนแล้วขาวแล้วอ๋อหายดำและหายดำแ่อกี้เปียกฝนดีค่ะฝนตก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 ตกจ้าหิ้วมะเขือม่วงมะเขือม่วงโตแล้วโอ้โหคันนี้เขารีบตลอดอ่ะทุกคนไปโดนนี่เขารีบตลอดเขาเป็นสายไวโว้ย เห็นเออทำฟาร์มผ่าไม่เห็นจริงจะมีรวยอีกไหมอะไม่แน่ใจต้องหาเพิ่มอ่ะเฮ้ยเฮ้ยไหนเฮ้ยอะไรอีกแล้วมันระเบิดได้ไงเมื่อกี้ไม่เห็นชีเปอร์เลยจริงๆสาบานไม่รู้อันตรายอ่ะตอนเช้าอะได้สวยอลไรตรงนั้นแล้วทำยังไงอะ ตรก็แก้ใหม่ก็วางดินแล้วก็วางรั้วใหม่แค่นี้คิดไม่ได้หรอครับคุณครับผมไม่มีรัวว้วครับก็ซ่อมมาครับคุณครับก็ครับสิครับไม้เมยก็มีในบ้านเยอะแยะผมไม่อยากใช้อ่ะครับคุณขี้เกียจทำก็บอกมาฮ <laughs> ตอนนี้กี่มงแปดโมงยี่สิบใช่วันนี้วันอาทิตย์เธอว่าเขาจะมีเมนูขายไหมหรือว่าเขาแบบหมดแล้ว <c oughs> เขาบอกหมดแล้วไม่ต้องซื้อแล้ว อนพวกนี้ซื้อจริงแล้วก็จะมีอีกดิเพราะว่าพืชผักกันเลยอีกหลายชนิดมากๆตอนนี้ก็แปดอาจจะต้องเป็นฤดูต่อไปอ่ะป่าใช่หรอทำอาหารกลางสายฝนเทื่งได้แค่ไม่กี่อย่างนะนี่ไงอ่าวเมนูเดิมอะข้าวอบข้าวปั้นแสดงว่าเขาว่าในฤดูนี้น่าจะไม่ขายแล้วน่าจะเหมือนเดิมซ้ำๆเสร็จเรี่ยงอะโบดเฮ้ยเสร็จแล้วนี่เสร็จแล้วหรอไ่ดี ไปเข้าวัดทรบุญบ้างระหว่างคนบาปใช่หรอเธอมาคนบาปอ่ะอันไหนคือข้างหน้าข้างนี้กิ๊เบอร์ก็คิ๊เปอร์ไงเนี่ยมันระเบิดอีกไงมันสนใจเธออยู่ว้าวนี่คือโบนี่ไอโบดุยเอาคุณยายไปอยู่ไีนนี่ยายยายมาอยู่ที่เลยนะคุณยายคุณยายแคทเธอนเขารู้แล้วเขารู้แล้วคุณยายมาทำอะไรทำอะไร ุณชายมาจีบคุณนูไงบ้าไม่บ้านหลวงอะไรคุณบ้านหลวงโทมัสตอนนี้ค่ะบ้านหลวงโทมัสมีแต่เขาเท่านั้นที่สามารถปกป้องคุณได้ในตอนนี้ใครเหรอใครอะใครอะจําไว้ว่าอะไรอะ๋อนนี้กดช็อปนี่ได้ร้านของฉันจะเปิดวันจันทร์ถึงวันพุธตั้งแต่เวลาน่าจะบ่ายโมงถึงหนึ่งทุ่มหรือเปล่าผมไม่ใช่ตีหนึ่งถึงเจ็ดโมงหรอกหรอใช่แร้วว่าน่าจะบ่ายโมงถึงเจ็ดโมงเช้า I believe I c a n fly what the f u c k จำไว้ว่าถ้าเธอไม่ต้องการคำสาครื้ t o o ลหรออุปกรณ์ต้องสาบใดๆฉันยินดีที่จะช่วยนะอะไรอย่างงี้ต้องการที่จะชำระล้างอุปกรณ์ต้องสาบกรณ์ต้องสาบเขาคุ้นคุ้นป่ะอุปกรณ์ต้องสาบเรามีหรือเปล่ามีได้ไงใช่ไหมใช่พี่ได้ไงไปนอนเอ็กไอเอเอ็กเคนกอร์เอ นนเดียวอโอ้ยวันนี้ต้องทํางานเหรอเนี่ยเก็บมาต้องสองวันขี้เกียจจังหรอคุณต้องเข้าวเกิดแล้วคือจะข้าเกิดแล้วขึ้นเลยวะุณคต้องเข้ามาเยี่ยมเราสวัสดีนายพีนี่คุณต้องเข้าเองนะนไหนมาดูที่บ่อน,น้ําสิคุณเจ้าข้าวไม่ได้เสียงเมงกระเทินเหมือนเธอเหรอกคุณพี่คะต้องข้าวมาหาแล้วคะ่ะเสียงน่าตบมากเลยอะ คุณพีค่ะมาหาต้นข้าวสิคะเสียเหมือนนางบานร้ายอ่ะคุณพี่เดินไปไหนอ่ะมาเติมน้ำเฉยๆคุณพี่มาหาต้นข้าวสิคะอันนี้อะไรอ่ะข้าวเหล่านี้ค่ะคุณพี่คะต้นต้นอะไรต้นขี้ไหมต้นขี้อ่ะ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  ฉันโดนขี่ไรฉันโดนขี่ไ้เฮียรำช่าเขียนไรแล้วน่าลําคานนะทุกคนไม่นอนดีกว่าไปเช้าวันต่อไปดีกว่าทุกคนวันที่ยี่สิบเจ็ดนอนแล้วเจอย่าไปนอนเจอมันเป็นขี้อะมันเหม็นเตียงเหม็นว้า วันที่27แล้วอุ๊ยวันนี้ฝนตกแฮะเขา,าเก็บทุกอย่างหมดแล้วเรียบร้อยนางก็ต้องรอปะนอนดีกว่า <c oughs> อ้เอเอุย๊ยจะขึ้นเดือนใหม่แล้วให้แล้วฝนตกอีก,อกแล้ว,วดูใหม่คือดูอะไรฤดูนี้สายมากไม่ต้องทำอะไรเลยเขาเริ่มเบื่อมันหวานแล้วอ่ะในตนู้เย็นมีอะไรกินบ้างอะ่ะอ๋อแท็ชีวิตหมูนะฮะเขาจะไปไหนเขาจะไปทำอะไร รอซื้อข้าวอยากกินสลัดโอ้ยมาเดินชนทำไมละไอสลัดเอ้ยสลัดสลัดตุต๊ดมีใบอะไรใบแซนด์วิชแซนด์วิชเหมือนเดิมเราทำแล้วเรามีแล้วเราเรียนแล้วเราจะไม่ซื้อปีกแล้วเราเสียเงินกับเธอต้องหลายปีเป่า้เธอหลอกขายแต่ของเดิมเดิมเขาไม่ได้หลอกขายซื้อก็โง่เอง <c oughs> เอาอแค่วางไขเฉย พี่ได้ว่าถึงงุยแค่บอกซื้อก็งุยเฉยอ่ะเธอแย่อยู่นอนเลยนะอีกสองวันเท่านั้นทุกคนเราจะไปเดือนใหม่กันแล้วเราจะไปเดือนใหม่เดือนใหม่เดือนใหม่เฮ้ยเดี๋ยวนะร้านร้านบ้านหลวงเปิดวันไหนนะเพอาเปิดจันทร์ถึงพุธเลยมาแล้วจ้ะอ่าทำไมเราไม่ไปล่ะเลยมาเรียบร้อยแล้วจ้ะ เก็บเกี่ยวก่อนที่จะไม่ได้เก็บมาทุกคนเพราะว่ามันจะหมดฤดูนี้แล้วพวกนี้โตกเก็บเกี่ยวไม่ได้แล้วพวกนี้ได้ดิพวกนี้สามสิบใช่พวกนี้สามสิบ,สบอันไหนโตทันนี่ไงอันแรกเนี่ยเขื่อม่วงเหรอมันหวานเนี่ยอ้าวมันโตแล้วไม่ใช่เหรอเออไง<ร>มันเพิ่งโตนี่ <c oughs> พอตกแล้วตกเกวสุดท้ารดีจังเลยอ่สามสิบแล้วแปลงสุดท้ายี่ไม่ได้เก็บเกี่ยวแล้วใช่ได้เก็บแค่สองแปลงนี้แหละบายบายนะจ้ามันหวานเราค่อยเจอกันใหม่นะเจอกันใหม่ปีหน้าคุ้มเหมือนกันนะแบบปลูกแล้วเก็บได้เรื่อยๆ่อนคุ้มเลยเก็บมันแบบนล้ลโตุอีเซโนเซว what นั่นนี่โมโหลาวะนั่นนี่โกนั่นนี่โมเจ็บโตเตนี่เก็บอะไรต่อเก็บอะไรต่อย่งแย่ง่ะเธอเุ้ยเธอเก็บไม่หมดได้เก็บหมดแล้วมันบักไม่หมดมันดอกอยู่แต่มันไม่เข้าตัวเรียบร้อยงานของวันนี้เสร็จแล้วขาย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 เธอคอยดูนะ เดี๋ยวพวกเนี้ยเราจะรวยเป็นมหาเศรษฐีใช่หรอวะไม่ต้งขายเยอะขนาดนั้นมันก็ต้องรวยดิเขาเตรียมจะนอนแล้วนะงานเขาหมดแล้วรอแป๊บหนึ่งเหลืยกองหนึ่งเยอะจังเสร็จแล้วตอนนี้มีอยู่สี่หมื่นสามเดี๋ยวคอยดูนะสี่หมื่นสามเลยหรอเดี๋ยวคอยดูนะรวยจังอ่ะโอ้ไม่ใช่ทุกคนดูต่อไปกูเคย วินเทอร์เป็นไงเบนมาดูดูหนาวจริงๆด้วยก็แห่กันหนาวหุ้ยฝนตกอ่ะฤดูหนาวอ่ะไมฝนตกเค้นคอมมี่ห้าหมื่นเจ็ดพี่เฮ้ยรวยจังอ่ะคอมมี่สี่หมื่นห้าโอ้เธอก็รออยู่ว่ามันไปฝนต้นหนาวหมดเลยเราต้องมาเอ่อทำลายทิ้งนะทุกคนอีเสโนเซ ทำไมไม่เป็นหิมะตกอ่ะก็ไปฝนต้นหนาวไงต้องรอก่อนมันก็ต้องเป็นหิมะเปานทำไมกลายเป็นฝนเฉยทำไมเขาพวอวนนีนไม่ได้อ่ะพวน,นไหนเธอรองซอมบี้เข้าไปหาเธออ่ะเอ้ยทำไมมันพวนดินไม่ได้อ่ะที่พวนเธอพังเปล่าเดี๋ยวเขาไปพวนให้ ควรได้ปกติเฮ้ยเหนื่อยจังเลยทุกคนต้องมานั่งเก็บซากเนี่ยอ๋อได้นี่หว่าเมื่อกี้เขา,าได้应该ถือเคียวอยู่แนละ้วเขาลืมบอกจบละวิโอเคตอนนี้เก้าโมงวันเสาร์หรอวันเสาร์วันเสาร์ามันเปิดสิบเอ็ดเปิดส<ม>ิบเอ็ดโมงต้องรออีกอ่ะวิงั้นเราไปร้านอาหารเมนูใหม่ลงมาแล้วเออใช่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 ใชใชมาแล้วค่ะมีเมนูใหม่มาขายแม่คะอา้าว ไม,มไม่มีอ้าวล้าดูหนาไม่มีเมนูอื่นเลยเหรอ,อยังไม่มาขายมัง้งอาจจะวันอื่นแหละโ okay. อเคเข้าจังงั้นเราก็รออีกหนึ่งชั่วโมงเพื่อซื้อพืชผักสว,วนครัวล้วก็น่าจะจบคลิปแล้วแหละเนาะก็ดูกันว่าเดือนนี้เราจะปลูกอะไรโอ้ยอาหารไก่หมดเขามีเขามีใส่เลยเรียบร้อยอ่าหมดก้าจ้ ขายล็อก,กีิบล็อกเหรอเย,ยากซื้ออยู่นะล็อก,กีิบล็อกอ่ะอยากซื้อมากเลยเอ่ะมีเงินสี่หมื่นห้าเขามีแต่หลอกเด็กอันนี้โดนเด,ววด็กหลอก <laughs> วนะ้ายไปแหงพูดพูดอ่ะเฮ้ยตอนนี้มีห้าหมื่นห้าคนเพาคงก็ไม่อยากใช้แต่เดี๋ยวค่อยซื้อแล้วกันนะ้นองนะน้อง เงินเหลือ11โมงแล้วเงินเหลือจัด11โมงแล้วเราไปดูกันดีกว่าค่ะทุกคนว่าจะมีอะไรให้เราปลุก้าที่ไซ<ด>ื้อะะข้าวไม่ได้แล้วเรามีขนมปังเหลือมั้งปะเนี่ยมีอยู่มีอยู่สวัสดีค่ะฤด,ดูหนาวแล้วไม่ะไรขายบ้างนี่ครับคุณเจนนี่แบ็คพิงค์เฮ้ยเธอเหมือนไม่ใช่คนนี้นะปะ <c oughs> เขาไม่มีอะไรขายอลเธอฤดูหนาวอ่ะไม่ใช่คนนี้หรอ ใช่คนนี้อ่สีมันมีคนเดียวเนี่ยเออคนนี้แหละอ้าวเขาไม่มีอะไรขายอ่ะไม่มีอะไรเธอคนไหนเธอไปคุยกับคนไหนคนนั้นแหละตั้งแตนหนเขาอยู่ข้างล่างใช่คนเดียวกับเธอนั่นแหละเออนั่นแหละทำไมมันไม่มีอ่ะไม่เฤดูหนาวมันก็ต้องปลูกอะไรไม่ได้เพราะเธอคิดดิความเป็นจริงอ่ะมันต้องมีอะไรปลูกได้บ้างเลยฤดูหนาวมันเออแล้วก็ต้องมีสตรอเบอร์รี่อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะที่ปลูกได้ในฤดูหนาวใช่ไหมใช่ไม่มีอะไปลูกอ่ะ ไม่รู้อะทุกคนแต่ตอนนี้คือมันไม่มีให้ปลูกอะจะอะไรยังมาซื้อข้าวกินได้อยู่แลซื้อข้าวไปย่างใช่ใช่ก็มาซื้อซื้อข้าวกินได้แค่นั้นโอ้โหไม่มีอะไรให้ปลูกเลยคิดว่าจะได้ปลูกแบบพัฒน้ลเาการ ขุดทาไมอ่ะเราก็รวยแล้วว่ะเธอมีตั้งห้าหมื่นเขามีอีกตั้งสี่หมื่นก็ไม่ใช้อะไรแล้วนี่เออจะค่าผ่านเดือนนี้ไม่ได้ยังไงอ่ะแหมเรารวยขนาดนี้ให้็นไรหรอกโอเคง้นวันนี้เราไว้เท่านี้ละกันนะครับผมเรามาดูกันในะคลิปหน้านะครับบางทีผ่านไปอีกวันนึงอาจจะมีขอมมาขายก็ได้ใครจะไปรู้นะตอนไม่แน่ค่ะต้องรอดูแล้วก็เมนูอาหารอาจจะต้องรอวัน อาทิตย์วันจันอะไรเงี้ยคิดว่าน่าจะมานะครับส่วนวันนี้น่าจะไม่มีเพราะว่าบางวันมันก็ไม่มีขายแบบนี้แหละนะไม่ได้เกี่ยวกับเข้าฤหรือดูหนาเราไม่มีขายนะแล้วก็รายคาของบานหลวงเรายังไม่รู้ว่ามีอะไรนะเรามาดูกันพาหน้ากันว่าร้านบานหลวงเนี่ยเขาจะขายอะไรนะครับผมโอเควันนี้ลากไปก,ก่อนนะครับผมยังไงก็ชอบก็แล้วก็แชร์กักนสมัครให้ด้วยนะครับไปละบ๊ายบายบาย,บาย